เล่นทีหลังครับแต่ว่าไปเสียหลัก
โอ้โห เกมต่อเนื่องจริงวิ่งมาบอลแล้วครับแล้วแทงทะลุมาเผลอนิดเดียวโดนหรือเปล่า 1-0 เลยครับ ซิมสันครับโดนตัดหลังครับแล้วเป็นมูเนียเอลอัดดาดีครับ
โอ้ยิงได้อีกแล้วครับเอลฮัดดาดีครับเกมกับเซลติกก็ทำได้ครับ ส่วนหน้าดาวรุ่งครับมูเนลฮัดดาดีต้องชมเลโอเนลเมสซี่ครับ killer pass ครับจ่ายทะลุช่อง แล้วก็ฮัดดาดีเบียดเอาชนะซิมสันได้ครับ ยิงโล่งๆเข้าไป นี่เป็นลูกเก่งของบาร์ซ่าและก็เลโอเนลเมสซี่เลยนะครับ เวลาเมสซี่ลากตัดมาตรงกลางครับ กองหน้าทางฝั่งซ้ายนะครับจะวิ่งโฉบแบบนี้ครับ เนี่ยครับแล้วก็เบียดเอาชนะซิมสันได้ครับแล้วยิงเฉียบขาดมากครับมูเนียเอลฮัดดาดีดูอีกทีครับเมสซี่มองแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายไปตรงพื้นที่ว่างครับมูเนียโฉบเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไป ขึ้นนำแล้วครับบาร์ซ่าครับ 1-0
ภาพมุมนี้นี่ซิมสันถือว่าห่างเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่า อีกมุมหนึ่งภาพช้าแรกเนี่ยเขาเห็นนะฮะว่า มูเนียเนี่ยสอดแน่แต่ว่าก็ต้องคุมเชิงไปก่อนครับแต่สุดท้ายไม่ทันครับ ดูไม่มีหยุดเลยครับสนุกมาก มีหนึ่งประตูครับ ดึงหลอกเองครับลุยส์ ซัวเรสฝากให้กับเมสซี่ เมสซี่ตักคืนกลับไปซัวเรสจับก่อนครับพยายามจะแตะลอดขาลูกเก่งซัวเรสมุดมาจริงโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทุกคนงงหมดครับลุยส์ ซัวเรสทำคนเดียวครับ2-0ครับ
โอ้โหหลุยส์โซเลสครับหลบศอกครับแล้วก็จิ้มเข้าไปครับ ไม่อาจจะดูตะกุกตะกักนิดนึงครับแต่สุดท้ายก็เป็นประตูครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับบอลจากเขาเองนะครับนี่ครับแล้วเป็นคนที่เคลื่อนที่ดีมากนะครับโซเลส จริงๆนึกว่าจะยิงเสาแรกตั้งแต่จังหวะแรกแล้วครับนี่ครับแล้วก็มาล็อก2จังหวะครับ ล็อกจนเลยว่ามุมเนี่ยเปิดกว้างเลยนะครับนี่ครับ หลบโรเบิร์ตฟูดไปก่อนครับแล้วก็ชิลเวลอีกหนึ่งด่านครับ อาจจะดูติดขัดนิดนึงครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้โอกาสครับแล้วมุมเปิดกว้างครับ จิ้มเสาแรกเข้าไปครับหลุยส์ ซัวเรส
โอ้โหแต่ว่าเปล่าโยกหลอกเยี่ยมมากครับ วอดิงวอเตอร์โยนมาแล้วโรเบิร์ตฮุสทางซ้ายไม่ถึงครับอเล็กซ์บิดาวตัดได้ก่อนแล้วเมซี่โอ้โหโอกาสสวนกลับของบาร์เซโลนาเหนียวไว้ก่อนเจมี่วาร์ดี้มาไล่นะครับเมซี่คลายบอลมาให้กับลุยส์ ซัวเรส ซัวเรส ยกหลุดหรือเปล่าจับแล้วยิงโอ้โหมันแม่นจริงๆครับ คือเกมโต้กลับของบาร์ซ่าต้องยอมเขาครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับจากเลโอเนลเมสซี่นะครับ ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นครับมีเจมี่วาร์ดี้มาไล่นะครับแล้วก็คายบอลออกมาให้กับโซเลสครับดึงจังหวะรอครับจนกระทั่งมูเดลแฮดดี้ครับวิ่งสอดไปครับ เดี๋ยวดูเลยครับแล้วน้ำหนักการให้ของหลุยส์โซเลสเนี่ยครับต้องชมตั้งแต่เมสซี่ตรงนี้นะครับขืนไว้ครับแล้วเอาตัวรอดมาได้ครับฝากมาที่โซเลสดูดึงนิดนึงครับแล้วก็ หยอดมาโอ้โหแม่นจริงๆครับน้ำหนักสุดยอดมากครับ ประตูที่2ของมูเนียในเกมนี้ครับ มูเนียเองก็ดูการจับบอลแหมนิ่มนวลเหลือเกินครับแล้วก็ไปง่ายๆครับ
คือ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่าลิบาโลจะจับได้หรือเปล่านะฮะการหยอดของโซเลสนี่มันเหมือนกับเราเอามือวางโยนไปนะ
ใช่ครับ
แม่นยังครับ
น้ำหนักสุดยอดจริงๆครับแล้วก็ เนี่ยครับคือก็ต้องชมตั้งแต่เมสซี่เลยนะครับ
กันนะครับ เอาละครับ อาเมนมูซาโอ้โหแตะหลบ2คนโอกาสเข้าซ้ายจับแล้วยิงเรียบร้อยครับเอาละครับโอ้โหพระเอกเลยไล่มาแล้วครับ1-3ครับเลสเตอร์
นักเตะใหม่ของเลสเตอร์ครับอาเมดมูซ่าครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรีย เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรเลยนะครับ 16.6 ล้านปอนด์ครับ เพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็นี่ครับโชว์ครับฉายเดียวเลยครับมูซ่าพลิกสวยมากครับ แล้วก็ใช้ความเร็วนะครับจิ้มแล้วก็วิ่งต่อครับมูซ่าโล่งเลยครับ แล้วก็จบได้อย่างยอดเยี่ยมครับอาเมดมูซ่า
โอ้โห ฟิตมากครับ
โอ้โห มีความเร็วนะครับโอ้โหเซกิโรเบโตพยายามจะตามดึงแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันครับเร็วจริงๆครับมูซ่า ไล่มาแล้วครับเลสเตอร์ครับ เป็นประตูแรกของมูซ่าด้วยครับใน ICC
มาเชโนต้องป้ายคืนหลังกลับไปก่อนแล้วขยันจริงๆวิ่งไม่หยุดเลยครับ
โอ้คึกมากครับมูซ่า
เอาบอลกลับมาเจฟฟี่ชลุกคืนมาอาเมดมูซอนยิงลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆ เอาละครับ3-2ครับ
โอ้จากความผิดพลาดของฮวนกามาร่าครับแบ็กซ้ายของบาซ่าครับเสียบอลครับชรุป แปะต่อมาให้กับมูซ่าครับอัดเสาแรกเข้าไปครับ อยู่ในสนามไม่นานครับมูซ่ามี2ประตูไปแล้วครับ ด้วยทีเดียวครับเนี่ยครับเพราะความไล่ของเขานะครับไปกดดันครับ แล้วก็กามาร่าพลาดครับ โดนฉกไปง่ายๆเลยครับชุบใจกว้างครับไหลมาแล้วก็อัดเสาแรกเลยครับอาเมดมูซ่า โหกามาร่าประสบการณ์ยังน้อยครับโดนบีบเข้ามาแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับพยายามจะเอาตัวรอดครับแต่ว่าสุดท้ายเสียบอลอยู่ดีครับ
โอ้โหแต่ว่าเวลาเนี่ยมีจับแล้วก็ต้องยิงเลยนะครับเพราะว่ามาเชลโน่ก็บีบเข้ามาแล้วแต่ว่าจบสกอร์ได้คมมากครับ มาเชลโน่วางยาว อามาเต้ไปไหน เข้าไปตรงกลางครับ แดวกัดลากมาเอาพาโลเปิดแล้วตัดสินใจยิงยังได้ครับยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เน่งๆครับ
ตัวสำรองครับลาฟามูจิก้าครับ โอ้บอลจากทางซ้ายนะครับอัลฟาโรตบเข้ามาครับแล้วก็สุดท้ายมาถึงมูจิก้าครับยิงเข้าไป หนีห่างเป็น 4-2 ครับบาซ่าครับ อยู่ที่กับบอลยาวนะครับ แล้วก็ว่างครับ อัลฟาโรครับตบเข้ามาตรงกลางครับคลุกคลิกนิดนึงครับสุดท้ายก็เนี่ยครับเข้าทาง ลาฟาเอลหรือว่าลาฟามูจิก้าครับ จับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไป
จากจังหวะที่จะเอาประตูที่เสมอนะครับก็โดนสวนมาแต่ก็
ครับ
ถือว่ามันครับ
ก็เป็นประตูที่ก็น่าจะคลายความกดดันไปครับสำหรับบาร์เซโลนา
ยิง2ประตูแบบนี้โอ้โห ประเดิมสวยจริงๆหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเกมที่มีกันถึง6ประตูครับ แชมป์จากสเปนครับเอาชนะแชมป์จากอังกฤษไป4-2ครับ
ก็บาร์เซโลนานำก่อน 3-0 นะครับแต่ว่าเมดมูซ่าครับยิงคนเดียว2ประตูครับ ให้เลสเตอร์ไล่มาสนุกเลยนะครับ2-3 ครับ แต่ว่าช่วงท้ายบาร์ซ่าก็มาได้ประตูปิดกล่องครับชนะไป4-2 ครับ ก็เก็บชัยชนะเป็นนัดที่2ติดต่อกันใน ICC ครับมี6คะแนน ส่วนเลสเตอร์นะครับ ก็ลงเตะครบแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล ICC ครับ ชนะจุดโทษ1นัดนะครับได้2แต้มครับแล้วก็แพ้ไป2นัดครับ
ครับ
สรุปแล้วก็ลงเตะไป3นัดได้2คะแนนครับเลสเตอร์